รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับเดียนี่อาร์เดียนีหายีดาลี อยู่กับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนไปพบเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ จากคราวที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทราบถึงเรื่องราวของการแบ่งหัวเมืองทั้ง 7 ของปัตตานีไปแล้วค่ะ และในวันนี้ค่ะ เดียจะพาทุกคนมารู้ถึงการปกครองของหัวเมืองทั้ง 7 ของปัตตานีในอดีตกันค่ะ ซึ่งเราจะไปเปิดมิติในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้นำเสนอเรื่องราว7หัวเมืองของปาตานีในครั้งอดีตทำให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงเหตุผลที่ทำให้มีการแบ่งการปกครองออกเป็น7หัวเมืองกันไปแล้วนะคะซึ่งครั้งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าเมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมาปาตานีถูกแบ่งการปกครองออกเป็น7หัวเมืองแล้วการปกครองจะออกมาในรูปแบบใดและแตกต่างกับปัจจุบันเพียงไรซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะครูม้า
สวัสดีครับน้องเดียครับ
ครูม้าคะจากที่เราได้ทราบเลยค่ะว่าปัตตานีในอดีตเนี่ยค่ะมีการแบ่งหัวเมืองออกเป็น7หัวเมืองแล้วแต่ละหัวเมืองในที่นี้เนี่ยค่ะเขามีการปกครองอย่างไรบ้างคะครูม้าค่ะ
แล้วก็มีเจ้าเมืองปกครองอยู่นะครับทีนี้การปกครองในสมัยนั้นนะครับเหมือนกับคล้ายกับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ค่ะ
เจ้าเมืองสมัยนั้น มีหน้าที่ก็คือบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนทั่วไปใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับคดีอะไรพวกนี้คดีเล็กน้อยเจ้าเมืองก็เป็นผู้ตัดสินนะครับแล้วก็เจ้าเมืองก็มีหน้าที่เก็บภาษีเพื่อใช้จ่ายในเมืองแล้วก็ส่งส่วนกลางนั่นก็เป็นหน้าที่หลักๆในช่วงสมัย
ค่ะ
ปกครองเจ็ดหัวเมืองนะครับ
ค่ะ
เจ็ดหัวเมืองนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็กลายเป็น3จังหวัดเมืองใหม่ๆก็คืออำเภอต่างๆในแต่ละจังหวัดเช่นอำเภอนาสตาอยู่ในจังหวัดยะลานะครับ
ค่ะ
อำเภอระแงะอยู่ในจังหวัดนราธิวาสอำเภอตากใบอยู่ในนราธิวาสอำเภอสาบุรีอำเภอไม้แก่นอำเภอกระเพาะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็อยู่ในจังหวัดปัตตานีนะครับมีหลายๆอำเภอนะครับที่แตกมาจาก
ค่ะ
เมืองปัตตานีเก่านะครับ
ระบบการปกครองในช่วงแรกเนี่ยนะฮะเป็นระบบการปกครองที่เป็นเจ้าหัวเมืองผู้ปกครองพวกนี้ก็จะมีอำนาจใน3เรื่องด้วยกัน 1 คือการสืบสายสันตติวงศ์อันดับที่2คือมีอำนาจในทางการศาลซึ่งเขาอาจจะใช้กฎหมายอิสลามหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยเข้ามาใช้อันดับที่3เนี่ยคือมีอำนาจในการเก็บภาษีรวมถึงการให้สัมปทานหรืออะไรต่ออะไร มีอำนาจใน3เรื่องนี้แต่ใน3เรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็ยังคงต้องถูกควบคุมดูแลจัดการเช่นบุคคลที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่ก็ต้องสวามิภักดิ์กับทางกรุงเทพจะควบคุมให้แน่นอนได้ยังไงก็ควบคุมผ่านสงขลามาพวกส่วยสาอากรต่างๆเนี่ยนะฮะพระยาสงขลาก็จะเป็นคนเข้ามาเก็บ โดยส่วนหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าไปตกอยู่ในมือของเจ้าท้องถิ่นทั้งหมดโดยทีเดียว นี่ถ้าบนเป็นเงื่อนไขที่ผลประโยชน์ตกลงกันไม่ได้ มันก็จะเกิดการลุกฮือขึ้น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะจากเนื้อหาของเราที่ได้นำเสนอในครั้งนี้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของเจ้าผู้ครองเมืองทั้ง7หัวเมืองของปาตานีในครั้งอดีต ซึ่งเนื้อหาทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างของการปกครองจากครั้งอดีตกับปัจจุบัน อีกทั้งร่องรอยบางอย่างก็ยังคงเหลือไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้ศึกษา อย่างเช่นบางหัวเมืองในอดีตก็กลายเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดปัตตานีค่ะ
วันนี้ค่ะเดียก็ได้ทราบถึงเหตุผลของการแบ่งแยกปาตานีออกเป็น7หัวเมือง และความสำคัญของแต่ละหัวเมืองค่ะว่าเขาปกครองกันยังไง ในตอนหน้านะคะก็จะมีชื่อเมืองใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะแต่จะมีความเกี่ยวเนื่องกับ7หัวเมืองนี้อย่างไร ติดตามรับชมกันต่อนะคะกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อที่จะแก้ปัญหาคือแบ่งไซบุรีเนี่ยออกเป็น4หัวเมืองเลย เพื่อจะลดทอนอำนาจ ของไซบุรีลง